สวัสดีค่ะ Topsib เบียน พูดถึงสัตว์เลี้ยง นอกจากน้องหมาน้องแมวแล้ว สัตว์น้ำจำพวกปลาก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน พอเลี้ยงได้ในพื้นที่จำกัด อย่างในอ่างหรือตู้ปลา แต่ถ้าไปให้สุดแล้วหยุดทุกสายตา ต้องยกให้ตู้ปลาในบ้านแบบดังต่อไปนี้ ที่อลังการงานสร้างและดีไซน์แปลกจนไม่น่าเชื่อว่าจะคิดทำกันเข้าไปได้ เอางั้นอย่ารอช้า ไปดูกันดีกว่าว่าจะทำให้คุณอ้าปากค้างได้แค่ไหนกัน ตู้ปลาของแชคิวโอนิล ลืมตู้ปลาแบบเดิมๆไปได้เลย เพราะระดับนักยัดห่วงชื่อดังแชคิวโอนิลเขามีตู้ปลาสุดเท่ธีมซุปเปอร์แมนมาประดับในบ้านหรูที่ฟลอริดา โดยเจ้าตัวกริ้งกรางให้ทาง Animal Planet จัดมาแบบเน้นๆ ด้วยการเปลี่ยนมุมเดิมซึ่งเป็นตู้ไม้ แล้วนำฐานที่ดัดแปลงให้ไปส่งหน้ารถยนต์ พร้อมกับติดตั้งตู้ปลาความจุ 946 ลิตร ซึ่งในนั้นมีปลาหายากเข้ามาแทนที่มุมเดิม แน่นอนว่าเมื่อพี่โอนิวเห็นเข้าก็ว้าวไปเลยสิคะ แค่นี้เด็กๆค่ะทุกคน เพราะก่อนหน้านั้นในปี 2015 ทีมงานนี้ก็เคยจัดตู้ปลาธีมอียิปต์โบราณ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยรูปปั้นฟาโรห์ท่อนบน พร้อมกับตกแต่งอักษรภาพ และจิตรกรรมฝาผนังทั่วทั้งบริเวณ โดยในนั้นมีปลากูเปอร์พันธุ์ต่างๆแหวกว่ายด้านในอยู่ด้วย อือหือ รวยอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องคลั่งไคล้ตู้ปลาด้วยสินะ รั้วตู้ปลา หลายคนที่สร้างรั้วบ้านสูงๆ ก็เพื่อปกปิดสายตาจากคนภายนอก แต่นักธุรกิจผู้ร่ำรวยจากตุรกีในนี้กลับอยากให้ทุกคนอยากเข้ามาเผือกใกล้ๆ จึงตัดสินใจทุ่มงบ 1.3 ล้านบาท เพื่อเปลี่ยนรั้วเก่าให้กลายเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ความยาว 50 เมตร โดยมีปลาหลากหลายสายพันธุ์กว่า 1,000 ตัวว่ายวนสวนสนามกันอยู่ในนั้น และกลายเป็นที่รู้จักในนามคฤหาสน์ปลาแห่งเชดเม่ไปเลย อะอย่าคิดจะแอบแฮปออกไปเชียว เพราะเจ้าของบ้านบอกมาแล้วว่ามีการติดกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบกว่า 17 ตัว พร้อมกับเทคโนโลยีจดจำใบหน้าไว้นอกบ้าน เพื่อป้องกันขโมย และคนมือบอนมาทำให้ตู้ปลาเสียหาย โถโถ ตู้ปลาของใคร ใครก็รักนี่เนอะ ตู้ปลาเป่าปาก เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยวัดความจุปอดด้วยการเป่าเข้าไปในเครื่อง แต่แบบเก่าๆมันเอาไปแล้วไงคะคุณ เพราะทางโครงการกิฟเต็ดเปิดตัวตู้ปลาและเครื่องเป่าปากแบบ 2 in 1 มาให้ลองใช้กัน โดยหน้าตาของมันก็จะเป็นเหมือนอ่างปลาให้น้องๆปลาทองลงไปว่ายอยู่ด้านใน และมีตัวท่อสีน้ำเงินเชื่อมต่อออกมาด้านนอก ซึ่งทางเจ้าของโครงการได้เคลมไว้ว่ามันมีข้อดีตรงที่ช่วยน้องๆหนูๆที่มาเป่าได้ฝึกความแข็งแรงของปอด พร้อมกับรับออกซิเจนจากในตู้ปลานี้มากขึ้น จะว่าไป ถ้าในตู้เป็นปลาทองยังพอว่าแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นปลากัด เราก็ชักไม่แน่ใจแล้วสิว่ามันจะ work อยู่ไหมนะ ตู้ปลายักษ์ในห้องนั่งเล่น ไม่ต้องไปดูปลาที่ Aquarium ใหญ่ๆอีกต่อไป เพราะคุณเองก็มีตู้ปลาแบบนี้ในห้องนั่งเล่นได้อะไม่เชื่อ งั้นไปดูที่บ้านของคุณ อีไลฟุกเทอร์ CEO ผู้ร่ำรวยในอิสราเอล ที่สร้างตู้ปลาขนาดยักษ์ ความจุกว่า 37,000 ลิตร แทรกเอาไว้ในพื้นที่ห้องนั่งเล่นที่คฤหาสน์ไม่เพียงแค่ใหญ่ จนดำลงไปให้อาหารได้แล้วเนี่ย เขายังเนรมิตภายใน ให้เหมือนกับโลกใต้น้ำ พร้อมกับนำปะการัง และปลากว่า 150 ตัว 30 สายพันธุ์มาเลี้ยงไว้ในนั้น แต่แน่ล่ะ การที่จะดูแลตู้ปลาแบบนี้ให้สวย สะอาดได้ตลอดเวลา มาจากการที่เขาติดตั้งตัวกรอง และอุปกรณ์พิเศษช่วยไล่ฟอง และกรองสิ่งสกปรก รวมถึงในแต่ละสัปดาห์จะต้องขับรถกอล์ฟออกจากบ้าน ไปสูบน้ำทะเลมาเติม เปลี่ยนในตู้ปลาตลอด เพื่อให้ปะการัง และปลาสามารถอยู่รอดได้อีกด้วย เห็นแล้วอาจจะดูเหนื่อย แต่ลองนึกภาพตอนนั่งอยู่หน้าตู้ปลาจิบชาสบายใจ เราว่าก็คุ้มอยู่นะ ตู้ปลาขั้นบันได บ้านไหนอยากมีตู้ปลาประดับ แต่ดันไม่มีพื้นที่ ประกอบกับกังวลว่าเจ้าเหมียวหรือน้องๆหนูๆจะปัดตกแตก งั้นต้องยกให้ไอเดียตู้ปลาในบ้านของทาง Aquarium Official ไปเลย เพราะพวกเขาปิ๊งไอเดียสุดแปลกด้วยการ adapt ตู้ปลาให้เข้ากับบันไดบ้านแบบในภาพไปเลย หรือถ้าบ้านไหนบันไดหลายขั้นหน่อย ก็ติดตั้งให้ยาวขนานไปกับราวจับเลยสิคะ สวย save พื้นที่ แถมน้องปลาก็ได้ว่ายเพลินๆอีกด้วย ยังไงก็ตาม ชาวเน็ตบางคนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับไอเดียนี้ และกังวลว่าน้องปลาอาจจะตกใจ เวลาคนเดินผ่านไปบ่อยๆได้ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับตู้ปลาแบบนี้ มาคอมเมนต์กันหน่อยนะ ตู้ปลาโถสุขภัณฑ์ ไปให้สุดและหยุดที่ห้องน้ำมีอยู่จริง เมื่อทาง Aqua One บริษัทรับออกแบบตู้ปลาเกิดปิ๊งไอเดียสานฝันลูกค้าที่อยากมีตู้ปลาไว้ในห้องน้ำให้เป็นจริง ด้วยโถสุขภัณฑ์ที่มีชื่อเก๋ๆว่า Fit and Flush เป็นการผสมผสานระหว่างตู้ปลากับชักโครกที่เรานั่งปลดทุกข์นี่แหละค่ะโดยถังด้านหลังถูกดัดแปลงให้เป็นตู้ปลาสามารถตกแต่งได้ตามความชอบ และฝาปิดชักโครกก็ถูกออกแบบในธีมเดียวกัน เรียกว่าปูดไปดูป่าไปได้พร้อมๆกัน อะไม่ต้องกังวลว่าปลาในถังจะโดนน้ำพัดไปด้วยเพราะด้านในมีถังแยกเอาไว้ต่างหากแล้ว และถ้าอยากได้แล้วก็ ตู้นี้จำหน่ายกันที่ราวๆ 14,000 บาท ไม่รวมปลาเท่านั้นเองจ้า Moody Aquarium Sink ยังไม่ move on จากห้องน้ำค่ะทุกคน และครั้งนี้ก็ยิ่งเซอร์ไพรส์กว่า เมื่อทาง Opulent Item นำเสนอตู้ปลาที่ featuring กับอ่างล้างหน้าแบบพิเศษ ที่เรียกว่า Moody Aquarium Sink ให้ทุกคนได้ว้าวกัน โดดเด่นด้วยตัวอ่างที่บุ๋มลงไป ด้านล่างมีพื้นที่สำหรับตกแต่ง และเป็นที่อยู่ของปลา ภายในติดตั้งระบบกรองน้ำหมุนเวียนออกซิเจน พร้อมทั้งระบบไฟส่องสว่าง เพิ่มความสวยงามน่าใช้ และไม่ต้องกลัวน้องๆจะขาดอาหารไป เพราะตรงช่องวงกลมสองด้านนั้นสามารถเปิดออกและให้อาหารได้ หรือถ้าไม่ชอบก็สามารถ adapt เป็นสวนสวยๆก็ work อยู่ ยังไงก็ตาม สิ่งสุดหรูนี้ก็มาพร้อมกับราคาที่สูงลิ่ว เริ่มตั้งแต่ 157,000 บาทเป็นต้นไป เอาใครเงินเหลือไม่รู้จะทำอะไร ลองสั่งไปตั้งในห้องน้ำที่บ้านดู แล้วมาเล่าให้เราฟังด้วยนะคะว่าใช้แล้วฟินขนาดไหนคฤหาสน์ฉลาม จะเป็นอย่างไรถ้าคุณซื้อบ้านแล้วได้ของแถมเป็นฉลาม เฮ้ยบ้าน่าเดี๋ยวก็โดนฉลามงับคุณงำงำหรอก ฟังไม่ผิดค่ะทุกคน เพราะคฤหาสน์7ห้องนอนในฮอลลีวูดฮิลล์หลังนี้ไม่ได้มีแค่ความหรูหราอลังการของตัวบ้าน แต่จุดเด่นยังอยู่ที่ Aquarium หรือบ่อฉลาม โดยพื้นที่สำหรับนั่งเล่น ถูกยกขึ้นสูง ตัวบ่อมีความลึกประมาณ 90 เซนติเมตร ความจุ 1,135 ลิตร ด้านล่างตกแต่งด้วยหินสวยงามขนาดต่างๆ พร้อมกับฉลามตัวน้อยๆ แหวกว่ายให้ความเพลิดเพลินถึง 8 ตัว อือหือ ที่สุดปังไปกว่านั้นก็คือ มีข่าวแว่วมาว่าอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง มิเชลโอบามา เคยเช่าคฤหาสน์หลังนี้ด้วยนะ จริงเท็จแค่ไหนยังไม่ฟันธง แต่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของน้องฉลามเหล่านี้ได้ เพียงแค่เตรียมเงินไปวาง 801.5 ล้านบาท ไม่รวมภาษีเท่านั้นเอง ตู้ปลาไฮเวย์ ตู้ปลาธรรมดาโลกไม่จำ เมื่อเจ้าของร้านคนหนึ่งรู้สึกเหมือนปลาในตู้ ถูกกักขังอยู่มุมเดิมๆ ตลอดเวลา จึงประดิษฐ์ทางหลวง เอ้ย ทางไฮเวย์ให้พวกมันได้มีอิสระแบบในภาพนี้ซะเลย โดยมีลักษณะเหมือนท่อใสๆ มีน้ำอยู่ด้านใน ห้อยอยู่กับเพดาน ตู้ปลาทั้งสองฝั่ง ติดตั้งปั๊มน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้ตลอดเวลา พร้อมกับกิมมิคอย่างตัวดูดขนาดใหญ่ไว้ด้วย เมื่อปลาว่ายเข้าไปใกล้ๆ พวกมันก็จะถูกดูดขึ้นท่อด้านบน แล้วว่ายไปอีกฝั่งได้อย่างที่เห็น happy win-win ทั้งคนดูและปลา เรียกว่าเป็นไอเดียที่แปลกแต่โคตรเฉียบ ใครจะลองไปทำดูก็ได้ ผลลัพธ์เป็นยังไง อย่าลืมมาเล่าให้ฟังด้วยนะ เตาผิงตู้ปลา อือหือ เป็นการจับคู่ที่ใครได้ยิน เป็นต้องร้องอีหยังคะ เตาผิงที่มีความร้อน กับตู้ปลาที่มีน้ำและปลาเนี่ยนะ จะเอามารวมกันได้หรอ ไม่อยากจะคุย มีหลายบ้านและโรงแรมหอประชุมหลายแห่ง สร้างตู้ปลาบนเตาผิงขึ้นมาจริงๆแล้ว ส่วนใครที่สงสัยว่าปลาจะสุกขีดก่อนไหม มีคำแนะนำว่าตู้ปลาที่ดีมีคุณภาพ สามารถป้องกันความร้อนได้พอสมควร ขณะที่ปลาในตู้ก็ต้องเป็นปลาเขร้อน ทนความร้อนอุณหภูมิ 23.8 ถึง 26.6 องศาเซลเซียสได้ อีกทั้งหากเตาไฟฟ้าอุณหภูมิไม่สูงมาก ปลาก็ยังอยู่ได้ไม่มีปัญหา แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำว่า อย่าหาทำดีกว่า อันนะ แม้มันจะช่วย save พื้นที่ ดูสวย แต่ถ้าไม่อยากให้สัตว์เลี้ยงแสนรักต้องเสี่ยง แนะนำว่าใส่ตู้ปลาตามปกติดีกว่าเนอะ ตู้ปลานิสสันไมครา ขยับจากตู้ปลาในบ้านมาอยู่ข้างนอกบ้าง เมื่อแอนดี้แทดจากเดอะอัมไปพบกับรถยนต์นิสสันไมคราเข้า จึงปิ๊งไอเดียนำรถเก่าๆนี่แหละ มาสร้างเป็นตู้ปลาในฝัน โดยนำชิ้นส่วนด้านในออกทั้งหมด ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่หาเอง และได้รับบริจาคมาเป็นส่วนประกอบ พร้อมกับอุดรูรั่วให้เรียบร้อย ที่แรกๆหลายคนที่เห็นก็มองว่าเขาไม่ค่อยปกติ แต่หลังจากผ่านไป 10 เดือน ทุกคนก็ต้องร้องอู้หู พอรถคันเก่ากลายเป็นตู้ปลาแสนสวย อลังการอย่างไม่น่าเชื่อ ภายในมีปลาชนิดต่างๆ ทั้งปลาคาร์ฟ ปลาทอง ปลาเพิร์ชชูบุงกิน และอื่นๆอีกเพียบ เรียกว่าวันไหนเบื่อวิวในบ้าน ก็เปลี่ยนมาดูปลานอกบ้านได้เลย เก๋เวอร์ Gleneagles Fish Tank ไปตีกอล์ฟยังไงให้ว้าวจะไม่อยากกลับบ้าน ก็ต้องไปที่ Gleneagles Queen Golf Course แห่งสกอตแลนด์สิคะ พอบ้านหลังหนึ่ง มีตู้ปลาขนาดใหญ่ทรงกระบอก เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 เมตร ความสูง 15 เมตร ถึงชั้นที่ 3 ของบ้าน ดูอลังการขั้นสุด ด้วยหลอดไฟฮาโลเจนทั้ง 3 ชั้นในตู้ ช่วยมองเห็นสัตว์น้ำชนิดต่างๆ ได้ทั้งหมด ยิ่งมาเจอบันไดแก้ววนขึ้นไปเป็นเกลียวจนถึงด้านบนด้วยนะ สุดปัง ไม่แปลกที่ตู้ปลาของที่นี่จะถูกอวยยศให้เป็นตู้ปลาส่วนตัวขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศ Bubble Tank อ่ะดูนั่น มันจะล่วงมาแล้ว oh my god ลอร์ดบุดดาจะเข้าไปรับทันไหมอะไม่ร่วงค่ะทุกคน เพราะที่เราเห็นอยู่นี่ มันคือโหลปลาดีไซน์ใหม่ ที่ช่วงก้นโหลจะมีความโค้งรับกับขอบโต๊ะหรือตู้เก็บของ ในลักษณะถ่วงลงด้านล่าง โดยที่ยังสมดุลอยู่จากน้ำหนักของน้ำหรือสิ่งที่ใส่เข้าไป โดยเป็นฝีมือของริชาร์ดเบลที่จัดทำให้กับทาง Salt Design บริษัทออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ผู้อยากให้คนเลี้ยงปลาได้อารมณ์ตื่นเต้นกว่าที่เคย แต่ใส่แล้วปลาจะ happy แค่ไหน ก็ลองไปสั่งซื้อกันดูนะ แต่เราว่าคนที่ไม่รู้มาเห็นเข้า คงช็อกกันปานกลางถึงหนักมาก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSib Box ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย